อ่ะหัวโป๊ก <laughs> หัวโป๊ก เจ็บไหม เจ็บก็ต้องระวังวันนี้สิคะ ทำเองอ่ะ คลีนแล้ว คลีน ตรงนี้ เปิดประตู ประตูแง้มไว้ไม่ได้นะ <laughs> ก็จะออกอย่างเดียว แอะ เจ็บไหม เอา ทับมือตัวเอง เจ็บไหม ระวังสิลูก เคยโดนรอบนึงแล้ว แปลว่ามันเดี๋ยวมันจะต้องโดนอีกไงคะ อืม อืม ยังไง